รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็กปฐมวัย ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย สามถึงห้า ปี และมีบริการเสียงบรรยายภาพและคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ หรือกล่องรับสัญญาณดิจิทัลทีวี
Good morning สวัสดียามเช้า มาเล่นมาเรียนมารู้ Speak English funny เย่เย่เย่อีเย่เอ กับพี่ดราโก
สวัสดีครับ ได้เวลามาเล่น มาเรียน มารู้กับพี่ดราโก้ในบ้านมหัศจรรย์ Wonder House กันแล้วครับ อุ๊ย น้องๆเห็นหรือเปล่าครับ มีนกบินผ่านตั้งหลายตัวแน่ พี่ดราโก้อยากบินได้บ้างจัง แต่ปีกของพี่ดราโก้เล็กนิดเดียวนะสิครับ พูดถึงปีก วันนี้ให้น้องๆเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ปีกกันดีกว่า แต่ว่าตอนนี้พี่ดราโก้ขอไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ มากันแล้วเหรอครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย แนะนำตัวให้พี่ดราโก้และเพื่อนๆทางบ้านรู้จักกันก่อนดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องไทไทครับ สวัสดีครับ ผมชื่อน้องตะวันครับ สวัสดีครับ ผมชื่อน้องกี้ครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องปันปันค่ะ
วันนี้พี่ดราโก้จะมาชวนน้องๆเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสัตว์ที่มีปีกกันครับ น้องๆรู้จักสัตว์ปีกอะไรกันบ้างครับ น้องๆทางบ้านก็ลองตอบพี่ดราโก้ไปพร้อมๆกันนะครับ
เป็ด นก ค้างคาว นกแก้วค่ะ เสื้อ อีกา
โอ้โห รู้จักกันเยอะแยะเลย สัตว์ปีกมีอยู่มากมายหลายชนิด แต่วันนี้พี่ดราโก้มีสัตว์ปีกสามชนิด มาให้น้องๆเรียนคำศัพท์กัน มาที่ตัวแรกกันเลยครับ เป็นภาพของตัวอะไรนะ
ค้างคาว
แล้วคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่แปลว่าค้างคาวก็คือ
แบะ
ถ้าอย่างนั้นไปหาตัวอักษรภาษาอังกฤษมาเรียงเป็นคำว่าค้างคาวเลยครับ ช่วยกันหาเลยนะครับ น้องๆทางบ้านเอาใจช่วยเพื่อนๆด้วยนะครับ
เสร็จแล้ว
เก่งมากๆเลยครับ ไหนลองสะกดคำนี้พร้อมๆกันได้ไหมครับ
B A T แบทค้างคาว
B A T bat ค้างคาว ค้างคาวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่บินได้ ด้วยขาหน้าที่ปรับให้กลายเป็นปีกนั่นเองครับ มาถึงภาพที่สอง เป็นภาพของสัตว์ปีกอะไรครับ
ถ้า
ถ้าอย่างนั้นไปช่วยกันหาตัวอักษรกันเลยครับ
D U U C K นี่ไง C U C C K เสร็จแล้ว D U C K ดักเป็ด
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ D U C K duck เป็ด เป็ดเป็นสัตว์ปีกที่ว่ายน้ำได้ เรามักจะเห็นเป็ดใช้ชีวิตในน้ำเป็นส่วนใหญ่ เพราะแหล่งอาหารที่สำคัญของเป็ดก็คือพืชหรือสัตว์ตัวเล็กๆ ที่อาศัยอยู่ในน้ำนั่นเองครับ มาถึงภาพสุดท้ายของวันนี้เป็นภาพนี้เลยครับ
ไก่ เฮ
ถ้าพร้อมแล้วไปหาตัวอักษรภาษาอังกฤษกันเลยครับ
H H E E N H N
ถูกต้องแล้วครับ อีกนิดเดียว
H E N Hen แม่ไก่
H E N hen แม่ไก่ ไก่เป็นสัตว์ปีกที่บินได้ระยะสั้น หากินตามพื้นดิน และออกลูกเป็นไข่ครับ เอาละครับเด็กๆ รู้คำศัพท์มันทบทวน จำขึ้นใจ แล้วกลับมาสนุกกับพี่ดราโก้ใหม่นะครับ พี่ดราโก้รอน้องๆอยู่นะ บ๊ายบาย
ชอบเล่นเกมต่อศัพท์ภาษาอังกฤษครับ ได้เต้นกับพี่ลาโก้ครับ เล่นกับพี่ลาโก้สนุกมากเลยครับ